กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ Game Jaa เช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Hot 12 นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สเปคที่ให้มาก็คุ้มค่ามากๆนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังสเปคคร่าวๆก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.82 นิ้วความละเอียด HD พันนะครับแต่ว่า refresh rate ได้ถึง 90 Hz CPU เป็น Helio G85 เก่าไปหน่อย แต่ว่าก็ยังอร่อยอยู่นะตัวที่หยิบมา RAM 6 ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 18 วัตต์ในราคาไม่เกิน 5,000 บาท ถือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนเอาลงถ้าเทียบกับ rate ราคานะครับแต่ว่าตัว CPU ของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าไปนิดนึงนะครับ Helio G85 เราก็ไปดูกันว่าในเกมแต่ละเกมเนี่ยมันยังปรับตั้งค่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมว่าน่าจะแบบไม่ได้สุดลิ่มที่ประตูแน่นอนนะครับด้วยเทียบกับ rate ราคาก่อนอื่นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์ Game Jaa ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปใครที่พร้อมไปดูเกมกันแล้วก็ไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมลองมาดูกันว่า Infinix Hot 12 เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมรับบทเป็นฟาร์มนะครับเพราะว่าขอน้องไว้แล้วว่าขอฟาร์มได้มุ้ยหน้าจอมันค่อนข้างมืดไปหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่คือเปิดความสว่างแบบสูงสุดแล้วนะ เวเรนมา ช่วยด้วยเฮ้ยร้อนอ่ะคลิปอ๋อ อ้อมหลังไม่ไหวครับ จังหวะนี้โอเค ไปแล้วครับวอลคาร์ดว่าไงวอลคาร์ดว่าไง อีกทีเดียวแป๊กโอเคสุดยอด ผมว่าถ้ามันเล่นลื่นอย่างนี้เดี๋ยวเราอัดหน้าจอดีกว่านะเข้าได้เข้าเลยนะ โอเคได้มา2ก็เดี๋ยวไปช่วยยอนก่อน อ้อมไปครับ ปั๊บ ช่วยด้วยอันเลนมันเอาผมแล้ว เฮ้ยยืนนิ่งเลยมันตัดขาผม ฮายาเตะอยู่ล่างครับได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโล รุยรุย รุยรุยโอเคอย่าพามามาอย่าพามา อย่าพามา โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยฮายาเตะเหรอ ฮายาเตะเหรอบิงหนีเหรอบิงหนีเหรอบิงหนีเหรอมันเกิดอ่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้วอ้าฮะ อ้าฮะ อ้าฮะ ไอ้สัสเรสผมอยากโดนหมุนว่ะเรสตามตาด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 ำตาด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 ำ อะไรเอ้ยเวเลสเอาเหรอเอาเหรอเวเลสเปรี้ยวนักเหรอไอ้สัส ผมพร้อมที่จะบวก วาย วาย วายวายกูสวยแล้วว่ะ บุชุม ก็คือยังไงก็จะให้กูออก
เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็วกว่า
พระเอกมาแล้ว
เอาดิเอาดิกูมีน้องกูอ่ะ เรียบร้อยเฮ้ยมันเกิด panic รอเลยเรียบร้อย ก็มาดิครับจะหมัดจะมวยจะอะไรล่ะไอสัตว์ก็มาดิครับ มาดิครับปล่อย skill นกหางพินาศปั๊บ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 ก็มาดิครับกดตีป้อมครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม ROV นะครับ ROV เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นแบบไม่อัดหน้าจอนะครับจะเล่นได้ลื่นๆมากๆนะครับ frame rate ก็จะเกาะนี่ MVP อ่ะน้องๆเล่นอย่างนี้ MVP ได้ไงนะครับก็นั่นแหละถ้าเกิดไม่อัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะวิ่งเต็มอยู่ที่ 60 61 เกือบจะตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นในตอนเล่นปกติหรือว่าตอนบวกตอนเจอ fight หนักๆนะครับแต่ว่าพอเรามาอัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยตัว frame rate เนี่ยครั้งแรกที่กดอัดหน้าจอเนี่ย frame rate มันก็จะแกว่งเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็มันก็จะสวิงบ่อยมากขึ้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 54 ไปจนถึง 61 นะฮะในตอนที่ตัดออกเนี่ยยังมี frame rate ที่แบบ drop ลงมาเหลือ 54 ด้วยนะส่วนเรื่องอื่นก็ทำได้ดีนะครับขนาดหน้าจอใหญ่เล่นง่ายแต่ว่าความสว่างหน้าจอมันน้อยไปหน่อยนี่คือแบบเราเปิดแสงเต็มแล้วนะส่วนเรื่องเสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับ 80% ก็ถือว่าไม่ดังเท่าไหร่นะครับส่วนอัดหน้าจอก็อย่างที่บอกครับ frame rate ก็แกว่งแล้วก็สวิงเล็กๆน้อยๆในบางช่วงแค่นั้นเองครับก็ใน ROV ถือว่าผ่านนะครับไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับเราอยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดคือกราฟิก HD แล้วก็ frame rate เป็นสูงแต่ว่าเราจะไม่ปรับอย่างนั้นนะครับเราจะปรับกราฟิกมันเป็นสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น ultra เพื่อที่จะให้มันลื่นไหลที่สุดเท่าที่มันจะลื่นได้นะครับเรารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นก่อนที่เราจะลงตรงนั้นเนี่ยเราขออัดหน้าจอก่อน เรียบร้อยเจ็บไหมไม่เจ็บนะ เฮ้ยจังหวะกดดันมันอยู่ข้างหลังนี้ตัวนะ ไม่เจ็บอีกเหรอโอ้มันกระโดดลงไปแล้ว เราจะโดดไปพร้อมๆกัน <laughs> ปั๊มยาน้ำไม่ทัน สังเกตดูนะครับว่าทัดมันจะแบบหน่วงๆนิดหน่อยมันจะแบบ ฟึบมันจะ แล้วก็มันจะฟิวฟิวแล้วก็มันจะฮุกฮุกฮุก เรียบร้อย เอาคอนเทนต์เอ้ยเอ้ยเอาเหรอ โอ้โห เห็นไหมครับเมื่อกี้แบบปรึ๊ส ฉีกไปเลยนะ โอเค เจอคนแล้วนะครับ วิ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ ผมให้น้องชายผมยิงอย่างเดียวครับผมแค่แบบ ปัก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  ปัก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 เรียบร้อยครับผมยิงเองก็ได้ โอเคผมจะเล่นแบบ FPP แล้วนะ อ๋อนู่นกระโดดลงมาแล้ว ปัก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  เจ็บครับเจ็บ บอทไอ้เหี้ย สองด้านเลยเว้ย นี่ไงมันคลานอยู่นี่เห็นไหม เรียบร้อยตัวนี้ที่น้องยิงตั้งไว้ใช่ไหม ยิงไปบอทแตกไม่ฉันจะไปแบกนายคลานเข้ามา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 เรามีเวลา38วินาที <laughs> กระตุกยับเลยครับตอนนี้เพราะว่าคนมันเยอะ โอ้วงทรพีไม่เห็น สวยสุดยอด <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม PUBG Mobile ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในเกม PUBG Mobile เนี่ยถ้าเกิดตอนที่ผมไปเล่นแบบไม่อัดหน้าจอปกติเนี่ยมันก็เล่นได้ลื่นๆนะครับหน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่ได้หน่วงขนาดนี้นะแต่ว่านี่เราอัดหน้าจอด้วยนะครับหน้าจอมันก็เลยแบบหันซ้ายหันขวาก็ดูออกเลยว่ามันหน่วงเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็แต่ว่ามันก็จะลื่นในแบบ 45 frame rate นะครับแต่ว่าถ้าอัดหน้าจอเนี่ย frame rate มันอาจจะลดจากที่ผมประเมินจากสายตานะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก38 ประมาณนั้นนะตอนที่แบบโดนยิงหรือว่าโดนชาร์จอะไรต่างๆเนี่ย frame rate มันก็จะร่วงลงไปอีกนะครับในเรื่องของขนาดหน้าจออันนี้หน้าจอใหญ่เล่นง่ายนะครับในการวางปุ่มอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ custom ได้แบบ freedom มากขึ้นนะฮะแต่ว่าต้องยอมรับด้วยว่าหน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดไปหน่อยนะครับผมส่วนเรื่อง gyroscope เนี่ยไป test มาก่อนหน้านี้ gyroscope มันค่อนข้างที่จะหน่วงนะครับก็เลยไม่แนะนำให้เปิดดีกว่านะแล้วก็เรื่องของเสียงก็เสียงดังฟังชัดครับแต่ว่าอย่างที่เห็นเลยครับหาคนกันวุ่นวายมากๆสุดท้ายก็คือการอัดหน้าจอครับก็ frame rate เหมือนกันเลยกับเกม ROV ครับก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเฮ้ยไอหัวม้านี่มันได้ MVP เหรอโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG New State เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้คือกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate สูงนะครับแต่ว่าผมไม่ปรับอย่างนั้นผมปรับกราฟิกมันเป็นต่ำนะครับเพื่อที่จะเปิดกราฟิกนั้นเป็น extreme นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ประมาณสักกี่ frame rate นะแต่ว่าดูจากโดยรวมแล้วน่าจะได้สักประมาณ 45 นะนี่ไงตอนนี้เราหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะมันโดดแยกกับเราอะ ตายซะ เรียบร้อย ยิงจัดเหมือนกันนะเนี่ยผมเนี่ย เกมเหมือนจะยังมีในเมืองอยู่นะเมื่อกี้แบบตอนที่เคลียร์มันก็ยังมีคนวิ่งอยู่ในเมืองนะ เรียบร้อยนะครับน่าจะคนนะ ทำอะไร โอ้โหยิงยากจัดเลยนะครับเกมนี้ยิงยากกว่า PUBG เยอะเลยนะ โอ้โห คุมปืนยากเหมือนกันนะ โอเค สไลด์ลงมาทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิ เอา เราไม่บอกว่าหลุดพี่น้อง มันจะมาเด้งอีก อ้าว มาเด้งอีก อย่ากระตุกดิวะ อย่ากระตุกดิวะอย่ากระตุกดิวะ เอ้า ชนะแล้วครับก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับเกม PUBG New State นะครับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่อัดหน้าจอนะครับก็จะเล่นได้ปกตินิดหน่อยนะครับมันก็ยังมีอาการกระตุกมีอาการนู่นนี่นั่นบ้างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอัดหน้าจอปุ๊บนะครับมันก็จะมีอาการกระตุกหนักกว่าเดิมนะครับซึ่งทุกท่านก็น่าจะเห็นแล้วภายในเกมเมื่อกี้ว่าแบบมันมีในบางช็อตบางมุมนี่คือค้างหรือว่ากระตุกมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคุมปืนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมแบบมีความหงุดหงิดแค่ว่ามีความหงุดหงิดดีกว่าถ้าเกิดเราเทียบกับ PUBG Mobile PUBG Mobile เนี่ยต่อให้มันแบบได้45เฟรมแต่ว่ามันยังคงคุมปืนได้นู่นนี่นั่นได้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยคือมันคุมปืนยากหน่อยนึงมันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็อีกอย่างนึงคือทัชเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลั่นบ่อยนะครับแต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยทำได้ดีหน้าจอใหญ่มองง่ายวางปุ่มง่ายนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดไปหน่อยถ้าเกิดเอาไปเล่นกลางแดดหรือว่าห้องที่สว่างกว่านี้สักนิดนึงก็คือมืดมากนะครับนี้เนี่ยผมใช้ฉากดำเพื่อที่จะบูตให้แสงหน้าจอมันดูสว่างที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Asphalt 9เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับคือกราฟิกค่าเริ่มต้นนะครับมารอดูกันว่ามันจะเล่นได้ลื่นปืนสกิลเกินขนาดไหนนะครับผมไปก่อนเลย1จังหวะนะฮะซึ่งเราไปดูการตั้งค่าแล้วนะครับในรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะเปิดเป็น 60 เฟรมได้นะคุณผู้ชมก็เล่นกันไปแบบ 30 เลยแล้วกันเอาเราไปดันรถเขาอยู่ทำไมแล้วตอนนี้ drift เข้าไป drift ซ้าย drift ขวา drift หน้า drift หลังนะครับโอ้โห gyroscope เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีดีอีกไหมไม่อีกไหมพี่อีกครั้งไหมโอเคตามหลังเหรอเฮ้ยสลับไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณอะเดี๋ยวก่อนโอ้ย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 มีการผิดพลาดทางเทคนิคเรียบร้อยนี่ผมหมุนกลางอากาศไปเลยเป็นไงล่ะอย่างคุณอะต้องเจอกับผมนี่โอ้ยเก็บก่อนอุ้ยเก็บไป2แต้ม บ้าหมุนได้ด้วยครับผมโอเค landing house อย่างดีเกี่ยวแล้วก็ drift ไปครับโค้งใหญ่มากครับผมบอกเลย คือแม่มันต่อมัน gyroscope มันดีนะแต่แบบมันต้องเอียงตัวเครื่องเยอะมากครับคือถ้าเอียงนิดเดียวมันเนี่ยมันชนก็ต้องแบบเอียงหักไปเลยนะครับก็ไม่อัดหน้าจอด้วยเพื่อที่จะให้มันได้ไหลลื่นที่สุดที่มันจะทำได้นะครับนี่ไปก่อน gyroscope มันรู้สึกแบบช้าๆยังไงก็ไม่รู้นะสายไปสายมาไม่ค่อยได้ดังใจนะครับคุณผู้ชมครับมาไปกันต่อครับผมว่าไม่ผ่านแน่เลยว่ะเฮ้ยช็อตกระตุกครับจังหวะนี้กระตุกแล้วอุ้ยต้องไม่มีในตันช่วยเมื่อกี้นี่คือแบบแตกแน่นอนนี่ครับ drift เข้ามานี่ครับยังเก็บอีกนิดนึงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละเอ้ยหลุดขอบไปแล้ว โอ้ยชนอ๋อกลับไปไม่ได้แล้ว โอเคน่าจะถึงเส้นชงเส้นชัยแล้วนะ drift ก่อนนี่ถือมือถือข้างเดียวเลยอะโชว์เหนือไปอีกอะ โอ้โหโคลงเคลงเหลือเกินโคลงเคลงเหลือเกินนะกว่าจะถึงเนี่ยโคลงเคลงเหลือเกินนะ โอ้ทุลักทุเลทีมสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับ Asphalt 9นะครับจากที่ผมได้ลองไปเล่นมาก่อนหน้านี้ก็เล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับก็คือเล่นได้ลื่นประมาณนึงนะครับประมาณ20กว่าเฟรมนะครับไม่อาจจะถึง30ได้นะครับในเรื่องของรายละเอียดภาพอะไรต่างๆเนี่ยสีสันต่างๆก็ดูสวยนะดูสดดีแต่ว่าไม่ได้สดแบบสวยงามอะไรขนาดนั้นนะครับด้วยหน้าจอนะแล้วก็เรื่องของ gyroscope นะครับวันนี้เนี่ย gyroscope เนี่ยจากความรู้สึกเลยนะมันหน่วงนิดหน่อยนะคือเวลาเราต้องเอียงเนี่ยเราต้องเอียงแบบเยอะมากๆอย่างนี้เลยเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมเอียงอ่ะเพื่อที่จะให้มันตอบสนองตามใจเราต้องการหรือว่าเลี้ยวเข้าในวงที่เราต้องการ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมสุดท้ายนะโอเคครับตอนนี้อยู่เกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกเอ้ามีไฟด้วยเหรอกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกต่ำสุดนะครับแล้วก็ frame rate เป็น60เฟรมเราปรับให้มันต่ำที่สุดเพื่อที่จะให้มันเล่นได้ลื่นที่สุดแต่เรามารอดูกันว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะสอยมันเลยไหมล่ะ อุ้ยค้าง ตอบเฮ้ยอย่า นายเจอฉันแล้วสินะตกผลึกไป โอ้โหก้อนหิน ยังจะติดอีกเหรอยิงเข้าไปสอยมันเข้าไปชาร์จยิงเข้าไปยิงเข้าไปอีกเปิดประตูใส่มันเข้าไปชาร์จยิงมันเข้าไปเฮ้ยลบลบลบโอ้โหยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะแม่ ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปอีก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 ยิงยิงยิงตกนะยิงมันเข้าไปอีกยิงมันเข้าไปเปิดประตูโอเคมันกั้นลมแล้วมันกระตุกอ่ะมันค้างไม่ด้วยเลยยิงเข้าไปสอยเข้าไปหมุนอีกหมุนอีกโอเคหมุนอีกช็อตโอ้โหตายง่ายสปืดปาร์ตนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก fight หนึ่งนี่ครับเราอยู่ใน fight น่าจะหนักนะคิดว่าเปิดไฟไปก่อนหนึ่ง step ครึ่งนะครับเรียกน้องคนนี้ลงมาชาร์จตรงนี้หวดเข้าไปที่หน้า damage ค่อนข้างที่แรงนิดนึงเรียกผมกลับมาทำไมชาร์จด้วยแล้วกันโอเค น้ำต้องเจอกับไฟเรียกคุณแม่ลงมาเปิดประตูก่อนแล้วก็ชาร์จยิงเหมือนเดิม damage เยอะอยู่นะโอเคโอ้โหกระตุกดูไม่ได้เลยนี่ดูไว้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 เวลามันเป็นอย่างนี้ต้องดูไว้นะคุณผู้ชมนะดูไว้หนักเข้าไปอีกขอให้หนักเข้าไปอีกโอเคสวยงามมาลำแท้ไปตะลึงมากนะครับตอนนี้ใช้เอฟเฟกต์ skill อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะดูไม่ออกขออนุญาตชาร์จก่อนหมุนยังโดนอีกนะยังมีน้องอีกตัวนึงน่าสงสาร น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆมาเลยครับเปิด ulti ก่อนบวชเข้าไปก่อนนะครับเรียกน้องเฮ้ยขอ ulti อัญเชิญเพลิงมรณะแล้วก็เผาไฟเข้าไปอีกหนึ่ง step ครึ่งนะครับแล้วก็เรียกคุณแม่ลงมาเปิดประตูไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับแล้วก็ชาร์จยิงเปิด ulti ครับน่าจะจบเข้าไปแล้วปั๊บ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 นายนี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆนะน้องเบิ้มขออนุญาตเก็บ stack ไฟก่อนหันมาสอยก่อน มาดิสวนกัน นี่บาดเข้าให้ สรุปให้ฟังสำหรับเกม Genshin Impact นะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยต่อให้ปรับตามสุดนะครับเปิดเป็น 60 เฟรมหรือ 30 เฟรมนะครับ frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 20 หรือไม่ก็ 18 19 ประมาณนั้นนะครับนี่ที่กะจากสายตานะเพราะว่าในตอนที่เจอ monster ตัวเดียวมันก็ทำได้ดีแต่ว่ามันก็แบบเวลาเรากด touch กดนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยังควบคุมตัวละครไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเจอ monster เยอะขนาดนี้เนี่ยเห็นได้เลยว่าตอนใช้เอฟเฟกต์ skill แบบอลังการล้าน88ย่านน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันกระตุกหนักมากเลยครับถึงขั้นแบบค้างไปเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเลยนั่นก็เท่ากับว่าเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่แนะนำว่าใครที่จะซื้อรุ่นนี้ไปเล่นเกม Genshin เนี่ยควรพินิจให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าแบตเตอรี่ความร้อนเป็นยังไงบ้างเนาะไป
ก็โอเคครับหลังจากที่ทุกท่านได้ดูเกมเรียบร้อยนะครับต้องขออภัยเรื่องไมค์หน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ว่าที่ทุกคนอยากฟังก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนมากกว่าเรื่องขอโทษเรื่องไมค์เริ่มมาที่แบตเตอรี่ดีกว่านะครับในระยะเวลา1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 20% ก็ยังคงเดิมนะครับสำหรับ CPU ที่เป็นตระกูล Helio ไม่ว่าจะเป็น Helio G80 G85 G90T อะไรต่างๆแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะลดเยอะเรื่องของความร้อนกันบ้างดีกว่านะครับในระยะเวลา1ชั่วโมงเนี่ยความร้อนเพิ่มขึ้น 6-7 องศาปกติเนี่ย Helio มันจะร้อนง่ายและเร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ร้อนเยอะกว่านี้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยความร้อนเนี่ยเรียกได้ว่าคุมมาได้ดีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 องศาก็ไม่ได้ร้อนมากอะไรขนาดนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test เกมใน Infinix Hot 12 ถ้าเกิดเทียบกับ rate ราคาเนี่ยถือว่าโหดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมทั่วไปเกมระดับกลางหรือว่าระดับสูงอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่า CPU มันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเกมใหม่ๆหรือว่าเกมหนักๆหรือว่าเกมที่มันอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้ลื่นปื๊ดกืดการขนาดนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปต้องขออภัยในเรื่องไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษสวัสดีครับ Bye Have a good time.